เปิดสตอรี่ล่าสุดบิ๊กเอ็มตัดพ้อหลังทำพลาดครั้งใหญ่จนโดนปลดสายฟ้าแลบนับเป็นข่าวใหญ่ต้นปี 2566 เมื่อช่อง 7 สีได้โพสต์ประกาศปลดฟ้าผ่านักแสดงดังบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์โดยโพสต์ระบุข้อความว่าช่อง 7 HD ขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD วันที่ 6 มกราคม 2566 การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณกฤตฤทธิ์ บุตรพรหมสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกฤตฤทธิ์ บุตรพรหมโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในขณะที่บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์พระเอกดังได้เผยภาพยุติสัญญาของช่อง 7 และระบุข้อความว่าตลอดเวลา 9 ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตผมขอบคุณสำหรับทุกโอกาสครับและได้โพสต์ระบุข้อความสตอรี่ว่าความหวังเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ฉันผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดไปได้และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุดของบิ๊กเอ็มพระเอกดังหลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่จนเขานั้นโดนช่องดังปลดสายฟ้าแลบโดยงานนี้นั้นเขาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าการจมอยู่ในความผิดพลาดของตัวเองในอดีตจะยิ่งถ่วงชีวิตให้หนักและก้าวต่อไปลำบากคุณจึงต้องให้อภัยตัวเองและเริ่มเก็บสะสมความทรงจำกันใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ